ค่ะก็มีหลากหลายเรื่องราวให้ได้ติดตามกันเช่นเคยนะคะเริ่มต้นข่าวแรกกันก่อนเลยกับนักร้องขวัญใจพี่คนนี้
ค่ะ ใครจ๊ะ
พี่ก้องสหรัฐนั่นเองค่ะ
โอ้โหเป็นผู้ชายอบอุ่นมากพูดเลย
ถูกต้องค่ะแล้วก็หลังจากที่เพิ่งมีคอนเสิร์ตไปนะคะวันนี้มาพูดถึงผลงานละครบ้างดีกว่าค่ะพี่ก้องก็บอกว่าขอรับงานละครปีละเรื่องเท่านั้นค่ะ ประสบความสำเร็จทั้งสองรอบการแสดงนะคะสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ที่ทุกคนรอคอย Nuvo Love Story ค่ะสุดยอดคอนเสิร์ตของ 6 หนุ่มศิลปินรุ่นใหญ่ Nuvo เนื่องในโอกาสครบรอบ 25 ปีของวงนะคะก้องสหรัฐหนึ่งในสมาชิกวงเผยว่าหายเหนื่อยค่ะหลังจากที่รู้ว่าแฟนคลับทุกคนประทับใจกับคอนเสิร์ตนี้นะคะ กระแสตอบรับดีขนาดนี้เนี่ยหลายคนคงคิดว่าวงนูโวจะกลับมาทำเพลงใหม่เพื่อเอาใจแฟนคลับแต่กลับได้คำตอบมาว่าคงไม่มีการทำเพลงใหม่เร็วๆนี้ค่ะเพราะเคยทำแล้วแต่ไม่ประสบความสำเร็จเนื่องจากแฟนเพลงยังคุ้นเคยกับเพลงอัลบั้มแรกๆอยู่นอกจากนี้ค่ะหนุ่มก้องยังโต้กระแสข่าวที่ว่าเป็นพระเอกงานแผ่วเพราะไม่ค่อยเห็นผลงานละคร on air เหมือนช่วงปีที่ผ่านมาค่ะ
แค่นี้ก็ทำงานทุกวันแล้วครับ ก็มันมีงานดนตรีเยอะมากครับก็ เดือนหนึ่งมีวันหยุดวันสองวันเองก็ถ้ารับอะไรมากไปกว่านี้เดี๋ยวจะแย่ ก็เลยต้องให้เอาพอแบบร่างกายรับไหวอย่างเงี้ยครับก็คงต้องดูหลายๆอย่างอะครับดูให้มันเหมาะกับเราด้วยอะไรเงี้ยครับไม่ถึงกับกดดันแล้วครับผมว่าก็เราก็ทำให้ดีที่สุดนะถ้าวันไหนมันเปรี้ยงป้างก็ดี ก็ถือว่าพระเจ้าอวยพรก็ส่วนใหญ่ผู้จัดเขาก็จะส่งบทที่มันเหมาะกับผมมาอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ส่งแบบผู้ชายซาดิสอะไรมาอย่างเงี้ยนะไม่เห็นมาส่งกันสักที
รับละครเรื่องละปีแต่ก็ติดโผ นักแสดงสุดฮอตแห่งปีด้วย
โอ้โห ขอบคุณมากครับ ติดโผด้วยนะเนี่ยก็ต้องขอบคุณ ทุกๆคนนะครับที่ทำให้เราติดโผครับ กำลังดูอยู่น่าจะเป็นสักปลายปีมั้งครับก็ดูเรื่อง timing เราด้วยเดี๋ยวบางทีรับปากผู้จัดไปแล้วเดี๋ยวเราให้เวลาเขาได้ไม่เต็มที่เดี๋ยวจะ เวลาไม่ตรงกันจะมีปัญหาอะไรเงี้ยครับ อะไรอย่างเงี้ยกำลังดีโอ้เอาสักเรื่องเดียวก่อนก็พอครับไม่งั้นเดี๋ยวเหนื่อย
ใครที่อยากเห็นผลงานละครนะคะของหนุ่มอบอุ่นคนนี้ก็อดใจรออีกนิดนึงนะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังที่ตั้งตารอแน่นอนค่ะ พูดเลยนะคะถึงว่างานละครไม่มีแต่อีเวนต์พึบ
ค่ะ ไม่หยุดหย่อน
นอกจากนั้นยังไม่พอพรีเซนเตอร์อีกพึบ
ใช่
ขับรถไปเจอแต่พี่ก้องทุกวัน
ถูกต้อง
นอกจากนั้นยังไม่พอด้วยนะคะการร้องเพลงของเขาแต่ละครั้งนี่โอ้โห
ยังไม่พออีกเหรอคะ ไม่ธรรมดา
มหาศาล
ถูกต้องยังไงก็ยังรองานละครอยู่อยากชม
ใช่นะคะติดตามให้ดีแล้วกันค่ะ
ค่ะ